โอเค อ่ะ เห็นกล่องยาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าคืออะไร อ่า นี่เปิดเลย unbox กันสดๆเลย อย่างที่บอกไปนะครับ Specialist ทำได้ทุกอย่างนะครับ นี่คือจอ Android ตรงรุ่น โอ้โห เมื่อเช้าก็เบนซ์ไปละ บ่ายก็เป็น Volvo แล้วกัน อ่ะ ย้ายค่ายหน่อยสวีเดน นี่ เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เดิมทีเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Volvo V สี่สิบ แล้วกันนะ ก็คือตัวนี้จะเป็นช่องเรือนไมล์นะครับ ตรงนี้จะเป็นจอนะครับ ตัวนี้เป็นจอตรงรุ่นเลย สเปคเนี่ยแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รองรับซิม สี่จี เล่น Android ได้ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย และที่สำคัญตัวนี้รองรับกล้องถอยและกล้องรอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ นั่นเองนะ นี่ แต่ก่อนเนี่ยเดิมทีเนี่ยต้องบอกงี้ก่อน จอตัวนี้ยังไม่เข้ามา เราจะใช้เป็นจอ Android เนี่ยเป็นอ่าเรียกว่างาน Custom Build แล้วกันนะครับ ฉะนั้นมันก็จะไม่สวย เวลาลูกค้าอยากจะขายรถหรืออะไรอย่างเงี้ย มันต้องมานั่งแกะต้องนั่งตัดนั่งอะไรเงี้ย คือทีนี้เลยเนี่ยมันมีจอ Android ตรงรุ่นเข้ามาละ ทีเนี้ยเราเสียบปุ๊บเนี่ยแล้วชุดด้านหลังอ่านี่ ด้านหลังนะครับ แล้วก็พร้อมกับชุดปลั๊กตรงรุ่นนี่ อย่างที่บอกที่นี่มีหมด ไม่ว่าจะเป็นจอ Android ตรงรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Porsche ทุกรุ่นเลย เจ็ดหนึ่งแปด Cayman Cayenne Boxster นะครับ แล้วก็รวมถึงเนี่ยวันอ่า Volvo นี่ตัวนี้ วี สี่สิบ นะ อันนี้เราสั่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะมานัดนัดติดพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เราสั่งของให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว และคลิปนี้เราก็จะส่งให้ลูกค้าด้วยว่าสินค้าเนี่ยเบิกมาแล้ว เพราะว่าลูกค้าได้ทำการมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญนะนู่น ซี แอล เอ ติดตั้งแล้ว จอ Android Pano โอเค ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็กิงกลางมาเหมือนเดิม ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด รามอินทรา ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะ โอเค ทักมา